ข้าวสาลีดำอร่อยมากครับ แปลกมาก สีขาวสีอื่นไม่ค่อยอร่อยเลย แต่ข้าวสาลีสีดำเนี่ยอร่อยมากๆ หอม หวานด้วย อร่อยจริงๆ แปลกมาก ทำไมข้าวสาลีสีดำอร่อยกว่าข้าวสาลีสีขาว ไม่เข้าใจครับ คงเป็นเพราะพันธุ์สีดำนี่ รสชาติก็จะแตกต่างกันนะครับ อร่อยกว่าข้าวสาลีสีขาว หอม หวาน ทั้งหอมทั้งหวาน อร่อยมากจริงๆ ของแท้ อร่อยมากๆ แฮะ อร่อยจริงๆ ลองชิมข้าวสาลีสีขาวหน่อย แตกต่างกันจริงๆ นะครับ ข้าวสาลีสีดำอร่อยกว่า หอมกว่า แต่ข้าวสาลีสีขาว ความอร่อยจะสู้ข้าวสาลีสีดำไม่ได้ สีขาวนี่รสชาติก็จะจางหน่อย ไม่ค่อยหอม แล้วก็ไม่ค่อยนิ่มด้วย ข้าวสาลีสีดำเนี่ย รสชาติอร่อย นิ่มด้วยนะครับ ขอบคุณทุกๆ ท่านที่เข้ามาชมนะครับ สวัสดีครับ